อ่ะ โอ้
สวัสดีครับ
เออ
อากาศบ่เอื้ออำนวยปานใดดอก แต่ว่าหั่งอยากมาวันนี้ ขอคลิปหน่อย
ขอคลิปก่อน
ขอคลิปได้ลงคลิปเรียวหน่อย
เออ พี่น้อง
ก็จะได้มีคลิปอัปเดตนำเขา บ่ได้ดูแล้วช่วงนี้
เดี๋ยวเอาออกมายัง
มันหยุด
เอาออกมายัง เดี๋ยว
มันหยุดหลายมื้อ ขอหน่อยนิดนึง
พี่น้องเอ้ย
ถีบช่วยกันนะครับลูกพี่น้องถีบช่วยกัน
เออ ถีบไป เขา มึงน้ำพี่น้อง
หาอยู่หากิน
เว้ย หัวจะเห็นน้ำนี่ล่ะพูดละ น้ำท่วมเลยเนี่ย ปีนี้
เพราะว่ามา กินปลาค่อดอกมื้อนี้
มึงกันฝนพี่น้อง กันฝน เสื้อกันฝน <laughs> โอเค ตามนั้นล่ะ เดี๋ยวมึงตามกันพี่น้อง ไว้ก็ลงคอความไปพี่น้อง เดี๋ยว มีโต มีโต ใส่ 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 นี่พี่น้องเอ้ย มายามมึง นี่ เอาขึ้นมาใหม่แล้วพี่น้อง
นี่ครับผม นี่มีโตแล้วครับผม
มีโต มีโตปลาค่อพี่น้อง
บ่ใหญ่แต่ว่ากำลังแซ่บ
เอา ถุง เอาขึ้นมาพี่ทีละ
มาแล้ว มาแล้ว ครับผม บ่หมานดอก แต่ว่าหางในตู้
เออ
มาแล้วครับ มาแล้ว หนึ่งเตี้ยม
สมองว่าไปเนาะ
เตี้ยม
ครับพี่น้อง ตัดไปเอา ไปต่อไป
มาเบิ่ง มาเบิ่ง
เฮียเขียด เฮียเขียดบอกไป
เฮียเขียด
เฮียเขียดพี่น้อง ไปจับตัวก่อน
ขอเบิ่งตัวก่อน ไหน อย่าหลุดเด้อ เบิ่งตัวก่อน เบิ่งตัวก่อน
พี่น้องเลย <coughs> เป็นไง
อู้ ตัวไข่อยู่ ตัวไข่อยู่ อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า
ไข่อยู่ ไข่นะ
แน่นๆ แล้วบัดนี้
โอ้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว โอ้ เฮียเขียดพี่น้อง เฮียเขียด
แน่นๆ แน่นๆ เฮียเขียดครับผม นี่เบิ่งตัวนี่
โอ้ นี่ครับ งามอยู่ดิ งามอยู่ดิ
เขียดแน่นๆ เกาะริม เกาะริม ขอใส่ถุงก่อน พี่น้อง เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยพี่น้อง
เพื่อความปลอดภัย พี่น้อง
งามอยู่ กำลังงาม
ความปลอดภัยครับผม อยู่ในอำมือเรา
ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว โอเคครับผม สวัสดีครับ <coughs> สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง จะมากู้เบ็ดแล้วพี่น้องเนาะ เบ็ดยังอยู่คือเก่าเนาะ <laughs> น้ำมันนองพี่น้อง มันคือพอได้ป่นพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ <coughs> หนาสิฮ้อนนะพี่น้องเอ้ย หมอกลงเต็มเลยน้ำหน้าพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าตรงที่ นายพรานก็พอดีอะพี่น้องเอ้ย คือยังเป็นไข้นี่แหละ เป็นไข้เลยพี่น้อง หวัดลงคอ เอาบรรยากาศขึ้นเนี่ย โอ้ย เขางาม เขาเจ้างามงามพี่น้องเอ้ย ร่วมกันพี่น้อง ไปครับผม เอา
โอ้ คันจมครับ
นี่พี่น้อง เบิ่งคันเบ็ด
คันจม เดี๋ยวผมขอเบิ่งก่อน เทก่อน เทก่อน เทก่อน
โอ้
ปลาค่อ ปลาค่อ อยู่ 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 ขอจับก่อน ขอจับก่อน เห็นหัวแล้ว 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 บ่ใหญ่ดอก แต่ว่ากำลังพอดี กำลังพอดี พอดี ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้ แล้วพี่น้องเอ้ย เหยื่อเขียด
เหยื่อเขียดนี่ตัว รู้เรื่อง รู้เรื่อง ครับพี่น้อง ว่าแล้วเสียงบอดต่ำ
ๆ คันจนจม
คันจนจม อุ๊ย อย่าหลุดเด้
โอ้ กิน มันจะเลิกอยู่บ่
เอ้ย
เอา
เหยื่อเขียดเหยื่อกิหลีแล้วมื้อนี้
โอ้ มันจะเลิกอยู่ รายการอยู่ รายการอยู่ เอา พี่น้องได้ยินเสียงพี่น้อง ต่ำๆ ว่าซั่นว่า นี่หยังพี่น้อง โอ้ ค่อใหญ่พี่น้อง ค่อใหญ่ ค่อใหญ่พี่น้อง โอ้ โอ้ ค่อใหญ่พี่น้อง พี่น้อง โอ้ พู้นน่ะ โอ้ ใหญ่พี่น้องเอ้ย ว้า ดินบักโดนพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ งามแฮงปลาแหม อุปุอยู่ พี่น้องเอ้ย อุปุ ตอนเช้าพี่น้องมันหมาน โอ้ โอเคครับผม หมานหมาน พี่น้อง เจ้าว่ามันถืกอีหยังเนี่ย อยู่เลยพี่น้องเอ้ย อยู่อยู่ดิ แป๊บนึงนะพี่น้องเอ้ย ต้องโทรศัพท์ โอเคครับ เดี๋ยว เอา
สวัสดีครับ ผลงานรอบเช้าครับผมมื้อนี้
คุณ พอไงพี่น้อง
พอได้ต้ม พอได้ต้มครับ ประมาณ 3-4 โลนี่ครับ
50 โล 3-4 โลใส่ นั่น โอ้ เด่นแล้วพี่น้องเอ้ย มันแตกแล้วพี่น้อง
ไปครับผมพี่ นี่พี่ถุงหนึ่งพี่
มึงพี่น้อง ครับ โอ้ล่ะ พออยู่พอกินเนาะ มึงไปเข่งแม่นี่ เพราะมันเป็นนิล โอ้ คุณน่ะ คอ
ไหน ไอ้ตุ้ม
บรรยากาศนะพี่น้องนะ การเป็นห้อง เออ มึงเบ็ดประมาณ 20 กว่าหลังพี่น้องเอ้ย ยังจะหลัง 20 กว่าหลัง <laughs> โอเคครับ ตะเวนพอดีเลย ต้มใส่บักขามอ่อน ขึ้นมาเอาหันเด้อ พี่น้อง ขึ้นมาเมื่อกี้พี่น้อง เออ อู้ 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 ล่ะ ยาวขลาดเลยพี่น้องเอ้ย มีอยู่ที่ป่าไปสิติดเบ็ดในหน้าพี่น้อง โอ้ มันก็โอเคครับผม โอเค ใหญ่แฮงว้าย น้องเอ้ย <coughs> แบ่งให้ลูกพี่ไปก็พอดีเนาะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย โตใหญ่เติบพี่น้อง ใส่โลมาได้นี่ ก็สั่งมึงบ่ล่ะ สั่งพี่น้อง <coughs> ใส่เท่าใด ดีเขาบอกกันว่าถืกว่าเท่าใดเท่าใดเนาะ เออ อู้ ตัวนี้เอายอๆ แล้วน้องเอ้ย โอ้ 9 ขีดพี่น้อง ตัวเท่านี้บ่คันใหญ่ บ่คันฮอดโลเนาะ 9 ขีดเกือบโลแล้วพี่น้อง แต่น้องเขาโตยาวแฮง ยาวแฮง สองตัวเหี่ยต่างกันนะพี่น้อง นี่ก็สิต้มพี่น้อง ไปพี่น้อง จวดขนมจีน ต้มตีนไก่แล้ว ต้มยำปลาช่อน เอ้า บ่ได้นั่นบ่ ฮะ โอ้ พี่น้องเอ้ย หนาเลย
ชิมมึงหน่อย
ถุงหัวมาเนี่ย ของแท้ ของแท้ ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ต้มยำปลาช่อน บวกขนมจีน ไปทวนทวนเลย เอา
ฟาบครับผม
โอ้โห
น้ำยาขนมจีน ขนมจีน
ขนมจีนบักคักเลยพี่น้อง
แซ่บๆ เลยครับ มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
พอดีไปใส่เบ็ดมาพอดี นี่
เดี๋ยวมึงจังหวะก่อน
เบิ่งจังหวะ
โอ้
โอ้ย โอ้ย พอแล้ว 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 อัน FC
มันฮ้อน
FC อยากนำเด้ โอ้ย ตาย
ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน
ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน
เอาไม่ใหญ่ เจ้าจัดการเด้อ
เจ้า
ของแท้พี่น้อง ของแท้